เธอไม่รู้จักนะฮะ และเธอก็จากไปด้วยความประหม่า หลังจากนั้นเธอก็โทรหาจอร์แดนหลายครั้งนะครับ แต่จอร์แดนเนี่ยไม่ได้รับสายเธอ ในฉากต่อมานะครับเราจะเห็นว่าจอร์แดนเนี่ยเดินเข้าไปหาชายที่ดูเหมือนว่าเป็นคนไร้บ้านคนเดิมก่อนหน้านี้ และจอร์แดนก็ขอให้ชายคนนี้โจมตีโฮปในวันพรุ่งนี้ และคราวนี้จอร์แดนก็สั่งให้ชายคนนี้เนี่ยพาเพื่อนของเขามาด้วย ต่อมากลับมาทางด้านโฮปนะครับ โฮปพยายามติดต่อแอร์เมนเพื่อให้ลืมปัญหาของเธอซะ แต่มันก็สายเกินไปแล้วนะครับ เพราะว่าช่างคนนี้ได้มาถึงบ้านของเอนเจอร์แล้ว จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปข้างในแล้วก็เริ่มตีเอนเจอร์ทันที ซึ่งอาเมนก็ถามชายคนนั้นนะครับว่ารู้หรือไม่ว่าโฮปกูดแมนคือใคร แอนเจลก็ตอบว่าเขารู้จักเธอแต่ไม่ได้สนใจเธอ และก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเธอทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับอาเมนเนี่ยไม่เชื่อและยังคงโจมตีเขาอย่างโหดร้ายต่อเนื่อง ไม่นานหลังจากนั้นนะครับโฮปเนี่ยก็ได้มาถึงที่บ้านของเอนเจอร์เพื่อมาหยุดอาเมน แต่เธอกลับมาพบเอนเจอร์นอนหมดสติอยู่บนพื้นในสภาพบาดเจ็บสาหัสนะครับ ปรากฏว่าอาเมนเนี่ยได้ออกจากที่เกิดเหตุไปแล้วนะครับ พร้อมกับที่ได้รับกระแทกศีรษะอย่างรุนแรงด้วย ส่งผลให้เขาไม่มีสมาธิในการขับรถนะฮะ ก็เลยทำให้เขาขับรถพุ่งชนรถตู้ ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับโฮปก็ขอให้จอร์แดนเนี่ยไปพบกับเธอเป็นการส่วนตัว เขาพยายามปฏิเสธเธอนะครับ แต่เธอก็ยืนกรานว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน เพราะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับเอนเจอร์แล้ว เมื่อเธอมาถึงที่ทำงานนะครับ เธอก็เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายอยู่รอบๆสตูดิโอของเอนเจอร์ และเธอก็รู้สึกตื่นตระหนกอย่างมาก ในขณะเดียวกันนะครับ จอร์แดนเนี่ยก็โทรหาตำรวจโดยที่ไม่เปิดเผยชื่อ และก็แจ้งให้กับพวกเขาทราบนะครับว่าโฮปเนี่ยได้คุกคามเพื่อนบ้านของเธอ ซึ่งก็คือเอนเจอร์เวอร์กาล่านะครับ และวางแผนที่จะทำร้ายเอนเจอร์ด้วย และต่อมานะครับโฮปก็ได้รับข่าวว่าอาเมนเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อคืนนี้ แต่ก่อนที่เธอจะประมวลผลข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วก็สรุปนะฮะ ตำรวจก็ได้มาถึงที่หน้าสตูดิโอของเธอ เจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่สตูดิโอของเธอนะครับ เพื่อแจ้งให้กับเธอรับทราบว่าแอนเจลเวอร์กาล่าเนี่ยถูกทำร้าย และตอนนี้ก็อยู่ในโรงพยาบาลอาการวิกฤต หลังจากที่เจ้าหน้าที่ออกไปนะครับโฮปก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกับโทษจอร์แดนสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ในฉากต่อไปนะครับโฮปเนี่ยก็ไปถึงที่บ้านของจอร์แดน และเธอก็เห็นว่าเขากำลังเก็บข้าวของเตรียมตัวจะออกเดินทาง เธอก็เลยพูดตะโกนเสียงดังขึ้นออกมาว่า เธอกล่าวหาว่าจอร์แดนสร้างสถานการณ์นี้ทั้งหมดเพื่อทำลายชีวิตของเธอ แต่เขาอ้างว่าเขาทำเช่นนี้ก็เพราะว่าเขารักเธอ โฮปไม่เชื่อเรื่องนี้นะฮะ และก็พยายามใช้สเปรย์พริกไทยใส่เขาทันที แต่เขาหลบได้นะครับ และก็ผลักเธอลงกับพื้น แต่ปรากฏความจริงว่าที่เขาได้มาบงการชีวิตของโฮปเนี่ยเพียงเพื่อที่จะเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเท่านั้นเองนะครับ และเขาพยายามจะพิสูจน์คุณค่าของตัวเองในฐานะโค้ชชีวิต เนื่องจากว่าเขาหมดตัวและก็ไร้ค่านะครับ เขาจึงวางแผนให้เธอต้อง